ใครอยู่ข้างๆให้นั่ง
แล้วมีไหม มึงคิดไปเอง มึงหลอน หลอนแล้วไม่ได้กินอะไรเข้าไปก่อนสวดมนต์ใช่ไหม
เพราะว่าเขาไม่กล้าสวดคนเดียวทุกวันนี้ก็เลยต้องต้องมีคนนั่งด้วยถึงไม่กล้าสวด
ลองฝืนหรือยัง ฝืนที่จะสวดคนเดียวแล้วไม่ต้องหวาดกลัวต่อสิ่งใดว่าจะมีใครมานั่งหรือไม่มีใครมานั่งเคยฝืนไหม ต้องลองฝืนดู ลองฝืนดูว่าในขณะที่เราฝืนไปด้วยอำนาจในความกลัวแล้วคิดว่าจะมีใครเนี่ยมาเห็นอะไรเราหรือมานั่งอยู่ข้างๆเราเนี่ยก็ขอหวยมาเลยดีซะอีก ในขณะที่เรากำลังสวดมนต์อยู่ถ้ามันมีจริงนะแต่คำถามคือมันมีจริงๆไหมล่ะมันก็ไม่ได้มีจริงๆดังนั้นลองฝืนตัวเอง ตัดความกลัวตัวเองความกลัวเนี่ย ในขณะที่เรากำลังระลึกถึงพระรัตนตรัยอยู่แสดงว่าบทสวดมนต์นั้นเนี่ยไม่สามารถช่วยแก่เราได้เพราะอะไรเราพิจารณาใคร่ครวญบทสวดมนต์นั้นไม่ได้ แต่ถ้าเราใคร่ครวญบทสวดมนต์ได้ว่าในขณะเรากำลังสวดมนต์เนี่ยมันมีเนื้ออัดเนื้อความว่าอะไร ความหมายอ่ะเราเข้าใจความหมายมันถ้าเราเข้าใจความหมายในขณะที่เราสวดแล้วเราสามารถใคร่ครวญตามมันได้ความกลัวย่อมไม่เกิดขึ้นเพราะอะไรในขณะนั้นเรากำลังใคร่ครวญตามความหมายนี้อยู่จะคิดเรื่องอื่นได้ไหมย่อมคิดไม่ได้ย่อมเกิดความกลัวไม่ได้เพราะในขณะนั้นกำลังโฟกัสอยู่กับความคิดที่ในการใคร่ครวญบทสวดอยู่แต่ในขณะนี้เรากำลังสวดมนต์ด้วยความไม่เข้าใจเราจึงใคร่ครวญบทธรรมนั้นไม่ได้เมื่อใคร่ครวญบทธรรมนั้นไม่ได้จึงแก้ไขความกลัวไม่ได้พระเจ้าบอกว่าวิธีการแก้ไขความกลัวคืออะไรระลึกนึกถึงพระธรรม เพราะฉะนั้นระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้า ว่าพระพุทธเจ้าคือใครมีคุณูปการยังไงกับเราพุทธคุณคืออะไรพระองค์ทรงเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมเป็นครูผู้สอนแก่เทวดาและมนุษย์ เป็นผู้รู้แจ้งโลกเป็นผู้ตรัสรู้ได้ด้วยพระองค์เองเนี่ยเรารู้อย่างนี้ไหมเราใคร่ครวญพอเราเราพูดเป็นภาษาไทยรู้เรื่องไหมรู้เรื่องเราใคร่ครวญตามได้ระลึกถึงพระธรรมพระธรรมคืออะไรพระธรรมคือคำสั่งสอนของพระองค์ที่พระองค์เนี่ยตรัสไว้ดีแล้วตรัสไว้ชอบแล้วตรัสไว้ตรงแล้ว เนี่ยพระธรรมไล่แล้วใคร่ครวญไปว่าธรรมคำสอนของพระองค์มีอะไรบ้างมีหมวดธรรมอะไรบ้าง ระลึกถึงพระสงฆ์ พระสงฆ์คือเนื้อนาบุญแก่โลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า เป็นผู้ปฏิบัติตรงปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติชอบ เนี่ยเป็นผู้ควรแก่การลุกรับกราบไหว้อาสนะพึงกระทำแต่การอัญชลีคือการไหว้คำถามคือเราใคร่ครวญแบบนี้ไหมไม่เพราะอะไรเราแปลไม่ออกมันจึงทำอะไรเวลาเราสวดมนต์มันจึงทำให้เราเกิดความกลัวเพราะเราใคร่ครวญตามบทสวดไม่เป็นใคร่ครวญตามบทสวดไม่ได้ ดังนั้นถ้าเราเกิดความกลัววิธีทำอะไรไปหาหนังสือสวดมนต์ที่เป็นภาษาไทยเช่น หนังสืออะไรก็ได้ที่เป็นหนังสือธรรมะแล้วเอาหนังสือธรรมะมาเปิดอ่านหน้าหิ้งพระเปลี่ยนจากท่องบาลีเป็นอ่านหนังสือ อ่านหนังสือออกเสียง เราจะเข้าใจไหมเข้าใจเลยเพราะอะไรเป็นภาษาที่เราเข้าใจได้เช่นเรากำลังจะสวดบทปฏิจจสมุปบาทเราก็เอาปฏิจจสมุปบาทมานั่งเปิดอ่านเลยเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป อันนี้สมมุติเฉยเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ ให้เราพิจารณาแบบนี้บ่อยๆซ้ำๆนั่งท่องไปเพราะมีทุกข์อะไรเป็นเหตุในการเป็นเป็นปัจจัยในการเกิดขึ้นอริยสัจสี่คืออะไรอริยสัจสี่คือทุกข์ เหตุปัจจัยในการเกิดขึ้นของความทุกข์การดับไปโดยไม่เหลือความทุกข์วิธีการดับไปโดยไม่เหลือความทุกข์ให้เราตามเห็นแบบเนี้ยตามรู้ตามดูตามเห็นแบบเนี้ยอยู่เป็นประจำ เราใคร่ครวญตามบทธรรมนั้นได้สติสัมปชัญญะจะตั้งมั่นปัญญาจะเกิดขึ้น เมื่อปัญญาเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เราสติสัมปชัญญะเราจะสงบนิ่งได้แล้วความกลัวก็จะดับไปเราจำไว้จิตรู้ได้ทีละธรรมธาตุคือรู้ได้ทีละหนึ่งอย่าง ถ้ารู้เรื่องนี้มันจะไม่รู้เรื่องอื่น สมมุติเรากำลังคิดเรื่องดึงเรื่องใดอยู่เนี่ยมันต้องคิดเรื่องนี้ให้จบก่อนเรื่องหนึ่งถึงจะคิดได้มันจะคิดเรื่องใหม่ได้คืออารมณ์มันจะเปลี่ยนมันต้องลืมอารมณ์นี้ก่อนแล้วกลับมารู้อยู่กับอารมณ์นี้ หน้าที่เราคืออะไรให้มันโฟกัสกับจุดใดจุดหนึ่งคือโฟกัสกับการสวดมนต์ถ้าความกลัวเกิดให้เอาสติกลับมาตั้งอยู่กับการสวดมนต์ใคร่ครวญตามบทสวดนั้นแล้วความกลัวจะดับไปให้ใช้หลักเกณฑ์หลักการตัวนี้หาอารมณ์ของความไม่กลัวไปชดเชยด้วยการไปใคร่ครวญอย่างอื่นแทนเราอย่าไปคิดตอนนี้เรากำลังติดในเรื่องของการปรุงแต่งว่ามีใครมานั่งสวดด้วย ดังนั้นฝืนไปเลย ว่าไม่มีใครมาสวดเรามันเพ้อเจ้อเราเพ้อเชอเจ้อไปเองคิดไปเองเราจะอยู่กับการสวดมนต์ต่อไปแล้วก็นั่งสวดมนต์ต่อไปเดี๋ยวมันก็จะดับไปอย่าไปแก้ผิดด้วยการไปหาคนอื่นมานั่งข้างๆมันไม่ช่วยแก้อะไรวิธีไม่งั้นมันก็จะต้องหาคนอื่นมาตลอดเวลาเราต้องแก้ด้วยตัวเราเองตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะ อะใครมีคำถาม อายกมือมา
สวัสดีค่ะอาจารย์อ่าอยากจะสอบถามอะค่ะอ่าว่าคนเราเนี่ยมีเทวดาประจำตัวประจำกายไหมคะแล้วก็อีกข้อนึงพรุ่งนี้วันที่หนึ่งแล้วค่ะอาจารย์รออยู่ค่ะขอบคุณค่ะ
กูด่ากระด่าไม่พอให้กูด่าข้างหน้าอีกนะ เพิ่งจะด่าไปแบบ เทวดาประจำตัวไม่มี ไม่มีใครมาประจำตัวเราทั้งสิ้นถ้าต้องไปเกิดเป็นเทวดาแล้วต้องมานั่งเฝ้าพวกมึงกูไม่เกิดเป็นเทวดาดีกว่า ใช่หรือเปล่าเป็นเทวดาทำไมต้องมาเฝ้าใครเทวดาเป็นสุคติที่อยู่สูงกว่าเรานะเป็นภพภูมิที่สูงกว่าเขาเสวยแต่สุขอย่างเดียวไม่มีทุกข์เลยมีวิมานทิพย์อาหารทิพย์ทุกอย่างเป็นของอันปราณีตทุกอย่างเป็นของอันเป็นทิพย์นึกคิดติดตึกถึงสิ่งใดเขาสำเร็จในสิ่งนั้นได้เลยแต่พวกเราเนี่ยต้องนั่งทำงานงกๆในการได้การมีการเป็นเทวดาไม่แก่ไม่เจ็บนะเทวดาเนี่ยรอตายอย่างเดียวคืออะไรพ้นจากภพของเทวดาแต่เรายังต้องเกิดต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายนะยังต้องร้องไห้น้ำตาไหลพัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รักเทวดาไม่ต้องมีอะไรพวกนี้นะเพราะว่าอะไรเสวยความสุขอย่างเดียว จนกว่าจะพ้นอัตภาพของเทวดามาดังนั้นเทวดาไม่มีมาเฝ้าประจำตัวใครเขาอยู่ในโลกของเขาในภพภูมิของเขาแต่ เราสร้างเหตุปัจจัยด้วยการทำอานิสงส์ของการเจริญเมตตาอยู่เป็นประจำเจริญเมตตาไปในทิศทั้งสี่ทิศทั้งหกเจริญเมตตาไปในทั่วแดนโลกธาตุพระพุทธเจ้าบอกว่าหนึ่งในอานิสงส์นั้นเนี่ยคือเทวดาจะตามเฝ้ารักษาเรา คำว่ารักษาในบริบทนี้เนี่ยคือรักษาจากอมนุษย์ ไม่ใช่เฝ้ารักษาเราทำให้เรามีเงินมีทองประสบความสำเร็จไม่ใช่เขาเฝ้ารักษาเราจากอมนุษย์ทั้งหลาย อมนุษย์คือสิ่งอะไรสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์เช่นมารผู้มีบาปจะต้องคอยทำลายทำร้ายเรา เทวดากลุ่มเนี้ยจะคอยป้องกันรักษาคุ้มครองเราเพราะเราเนี่ยคอยเจริญเมตตาสิ่งเนี้ยตลอดเวลาเนี่ยเป็นหนึ่งในอานิสงส์นั้นแต่เขาไม่มาประจำเรานะ ให้เข้าใจใหม่ไม่มีประจำตัวประจำแต่อะไรเขาก็อยู่ของเขาเราก็อยู่ของเราแต่สร้างเหตุปัจจัยวิบากร่วมกันมาเขาจึงมีโอกาสในการที่เวียนมาตามเหตุตามปัจจัยแต่ทุกอย่างเป็นไปตามกรรมไม่ใช่เป็นไปตามอำนาจของเทวดาไม่มีเทวดาก็ไม่สามารถดลบันดาลให้เราเป็นไปตามความพอใจของใครได้ไม่ได้เราไปอ้อนวอนร้องขอรอผลดลบันดาลกับเทวดาเทวดาก็อวยพรเราไม่ได้ทำไม่ได้สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมการกระทำของตัวเราเองเป็นตัวชี้บ่งว่าเราต้องรับผลของการกระทำอะไรบ้างดังนั้นเทวดาประจำตัวไม่ต้องไปอุทิศอะไรเราอุทิศบุญกุศลอุทิศให้กับคนที่ตายไปแล้วไม่ใช่เทวดาแต่เราสามารถทำอะไรได้แผ่เมตตาหรือเจริญเมตตาแผ่ออกไปอย่างไม่มีประมาณนรกเดรัจฉานเปรตมนุษย์เทวดาสามารถแผ่ให้ได้หมด ศัตรูหมู่อาฆาตญาติสาโลหิตมิตรสหายเพื่อนฝูงเจ้านายลูกน้องบุตรธิดาญาติสาโลหิตสามารถแผ่เมตตาได้ทั้งหมดไม่มีประมาณอันนี้มีผลมากมีอานิสงส์มากให้ฝึกทำแบบนี้ซ้ำๆจนเกิดความเคยชินเพราะฉะนั้นเทวดาประจำตัวไม่มีใครมาประจำตัวเราอะนะอันนี้เราเข้าใจผิดไปเองอย่าไปเชื่อว่าเอ้ยพลังเทวดาตอนนี้ไม่มีพลังงานเลยพลังลดลงต้องไปแผ่เมตตาไปทำบุญให้เทวดามีกำลังหน่อยนะเทวดาไม่มีกำลังว่ะ เออเทวดาต้องกินวิตามินหรือเปล่ากูอยากรู้เหมือนกันนะ มันไม่มีอะนะอันนี้คิดไปเอง อ่ะมีคำถามไหมตรงนี้ มันไม่มีถ้าระหว่างนี้อ่ะยกคำยกมือ ถ้าไม่มีเดี๋ยวจะได้อ่านคำถามต่อในกระดาษ
กราบเรียนอาจารย์ครับผมที่ผมเรียนที่ อยากจะเรียนถามอาจารย์นะฮะ คำว่าหลุดพ้นนะครับ หลุดพ้น ในยะนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ย ต้องการหลุดพ้นบางคนก็ไปฆ่าตัวตาย บางคนก็หาวิธีศึกษาจนหลุดพ้น งั้นอยากจะให้อาจารย์ให้นัยยะของคำว่าหลุดพ้น ครั้งเนี่ย เราได้ยินข่าวว่าดารุดารา อาจารย์ชั้นผู้ใหญ่ก็ ก็ยิงตัวตายอันนี้มันใช่การหลุดพ้นไหมอาจารย์
ไม่ใช่นะ อันนั้นเรียกว่าซ้ำเติมตัวเองไม่ใช่การหลุดพ้น การหลุดพ้นที่แท้จริงมันต้องดูว่าหลุดพ้นจากอะไรหลุดพ้นในความหมายของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอย่างที่เราบอกว่าทำลายชีวิตตัวเองเนี่ยจนตายไปเขาเข้าใจว่าเขาจะหลุดพ้น หลุดพ้นจากปัญหาเรื่องนี้แต่จะไปเจอปัญหาเรื่องต่อไปที่หนักกว่าเดิมการทำลายชีวิตตัวเองให้ตายตกล่วงไปเนี่ย วิบากเนี่ยนรกเดรัจฉานเปรต ทุกขติเท่านั้นไม่มีทางไปสุคติได้เลยเพราะอะไรจิตสุดท้ายก่อนตายของเขามันไปโฟกัสอยู่กับเรื่องเศร้าหมองมันจะทำให้เขาอะไรทำลายชีวิตตัวเองได้ คนทำลายชีวิตตัวเองไม่มีทางคิดดีได้นะเพราะเขากำลังเศร้าหมองอยู่ในใจเขาจึงคิดไม่ดีด้วยการทำลายตัวเองเนี่ยการทำร้ายตัวเอง สุดท้ายแล้วมันไปอะไรไปเจอภาระปัญหาที่หนักกว่าเดิมหนีปัญหาทางโลกไปเจอความทุกข์ทางนรกต่อไปแล้วมันเจ็บปวดทุรนทุรายรวดร้าวมากกว่าอยู่บนโลกมนุษย์นี่อีกนะ มนุษย์นี่เรียกว่าสุขตินะ ดังนั้นไปนรกเนี่ยเรียกว่าทุกขตินะมันหนักหนาสาหัสอย่างยิ่งดังนั้นอย่าคิดการทำร้ายตัวเองคำว่าหลุดพ้น หลุดพ้นจากการอะไรการเป็นตัวเป็นตนของตัวเองนั่นแหละเรียกว่าความหมายของการหลุดพ้นอย่างแท้จริงถ้าเราหลุดพ้นจากการเป็นตัวเป็นตนด้วยอำนาจของตัวเองว่าไปยึดมั่นถือมั่นว่าเราเป็นของเราอะถ้าเราหลุดพ้นจากตรงนี้ได้เราจะไม่มีความทุกข์เรื่องอะไรอีกเลยการคิดจะทำลายทำร้ายการฆ่าตัวตายจะไม่เกิดขึ้นกับตัวเราเพราะอะไรเพราะเราไม่มีความยึดมั่นถือมั่นในตัวเองทำไมเราถึงคิดจะทำลายชีวิตตัวเองทิ้งเพราะอะไรเพราะเรายึดมั่นถือมั่นในตัวเองว่าฉันเดินต่อไปไม่ได้แล้วฉันรักตัวเองมากฉันมีความทุกข์มากเรากำลังยึดมั่นถือมั่นในเป็นตัวเป็นตนอยู่ในขณะนี้เนี่ยปัญหามันเกิดเพราะอะไรเรามีตัวมีตนเยอะแต่ใครไม่มีความเป็นตัวเป็นตนของตัวเองจะยึดมั่นถือมั่นไม่มีความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดจะทุกข์ร้อนเพราะสิ่งใดได้ไหมย่อมไม่ได้การหลุดพ้นที่ตามหลักคำสอนพระเจ้าคำว่าหลุดพ้นจริงๆคืออะไรหลุดพ้นจากการเกิดการแก่การเจ็บการตายการพลัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รักใครหลุดพ้นจากอัตตาตัวตนการยึดมั่นถือมั่นในตัวกูของกูได้ในตัวเองของตัวเองได้เนี่ยเรียกว่าการหลุดพ้น หลุดพ้นจากสังสารวัฏทั้งหลายหลุดพ้นจากขันธ์ทั้งห้าที่เป็นกองทุกข์หลุดพ้นจากอุปทานคือความยึดมั่นถือมั่นในทุกๆสิ่งว่าเป็นของเรา พระพุทธเจ้าจึงสอนให้เรามองเห็นในความเป็นจริงว่าเนตังมะมะนั่นไม่ใช่ของเราเนโสหะมัสมินั่นไม่ใช่เป็นเรานะเมโสอัตตานั่นไม่ใช่ตัวตนของเราในเมื่อเราไม่เห็นว่าเราเป็นตัวตนของเราเราจะทุกข์ร้อนมาสิ่งใดได้ไหมไม่ได้แค่แค่อาศัยไปตามเหตุตามปัจจัยในโลกกะทำนี้เท่านั้นเองแต่จะไม่เข้าไปยึดมั่นถือมั่นไม่ไปยินดียินร้ายกับความเป็นตัวเป็นตนของตัวเองใครหลุดพ้นจากตัวนี้ได้เรียกว่า ดับเย็น ดับเย็นคือการหลุดพ้นแบบไม่มีการเกิดไม่มีการเจ็บไม่มีการแก่ไม่มีการตายไม่มีการพลัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รักอีกต่อไปเพราะอะไรพ้นจากการยึดมั่นถือมั่นดังนั้นคำว่าหลุดพ้นมันหลุดจากเรายึดกับตัวนี้อยู่วันนี้เราทำลายตัวนี้ทิ้งมันก็ไปเกาะตัวนี้ต่อไปทำลายตัวนี้ทิ้งอีกมันก็มาเกาะตัวนี้ต่อไปไปเกาะตรงนู้นไปเกาะตรงนี้เพราะอะไรมันยังมีอุปทานมันยังมีตัณหาคือความอยากอยากไปตรงนั้นอยากพ้นทุกข์อย่างเงี้ยอยากพ้นทุกข์ก็ไม่ได้นะเพราะยังมีความอยากก็ยังนำไปสู่การเกิดมันแค่พ้นทุกข์ชั่วคราวไม่ถาวรเดี๋ยวมันก็กลับมาอยู่ในวัฏวนคือเวียนตายเวียนเกิดแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นคำว่าหลุดพ้นจริงๆคือหลุดพ้นจากอะไรความยึดมั่นถือมั่นในความเป็นตัวตนของตัวเองนี่แหละเรียกว่าหลุดพ้นหลุดพ้นจากความยึดมั่นถือมั่น ประมาณนี้เนาะ อ่ะใครมีคำถามอีกเนาะ มีไหม ถ้าไม่มีอ่านคำถามต่อ อีกสิบนาทีสุดท้าย จะระงับความโกรธอย่างไรคะโกรธมาก อาจารย์อย่าเอากระโถนตีกระบาลหนูนะคะ โกรธมากก็ต้องฝึกเมตตาสอนไปแล้วอันนี้นะให้ไปฝึกตัวเองให้มีความเมตตามากๆเวลาโกรธมากก็ต้องเอาเมตตาไปแก้มากๆเมตตาไว้สงสารเขาไว้เอาความสงสารไปจับอย่างเดียวมองเขาเป็นวัวเป็นควายที่กำลังจะโดนเชือดก็ได้ ให้มองแบบนี้จริงๆนะเคยเห็นไหมเวลาขับรถแล้วเจอรถหมูอ่ะ ที่มันกำลังจะโดนเชือดอ่ะแล้วเราเกิดส่วนแบบสังเวชสงสารมันขึ้นมามันนอนคอพับคอตกอยู่แล้วก็รู้สึกเกิดใจสงสารขึ้นมาให้เก็บความสงสารนั้นเป็นอารมณ์และเอามาใช้กับคนที่เราโกรธเราเกลียด ปรุงแต่งเลยก็ได้มองเขาเป็นหมูเป็นวัวเป็นควายที่กำลังจะโดนเชือดแล้วรู้สึกเกิดความสงสารเมตตาขึ้นมาแล้วเรารู้สึกไปทำร้ายทำอันตรายแก่เขาไม่ได้ปรุงแต่งจิตให้เกิดความเมตตาเข้าไปอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราเนี่ยสร้างกระแสความเมตตาขึ้นมาในขณะนั้นแล้วเราจะดับความโกรธตัวเองลงได้ เอาอารมณ์อื่นไปชดเชยอ่ะเราไม่สามารถดับอารมณ์นั้นได้ไปทันทีนะวิธีการคือเอาอารมณ์อื่นไปชดเชยอารมณ์เดิมแล้วอารมณ์เดิมนั้นเป็นไงก็จะดับไปหาความชดเชยอ่ะมันค่อยๆนะค่อยๆเสื่อมสลายแตกทำลายดับไปโดยไม่เหลือซึ่งอกุศลวิตกนั้น ขอให้อธิบายผู้ที่มีหิริผลดีผลเสียผู้ที่มีขันติผลอันนี้ตอบไปแล้วเนาะน่าจะเป็นคำถามจากคนที่ถือไมค์เมื่อกี้นี้ หมดไฟในการทำงานต้องแก้ยังไงดีก็มองเห็นโทษไว้ภาระมีไหมหนี้สินมีไหมจะต้องเอาเงินเอาทองไปใช้อะไรอีกมากมายมหาศาลถ้าหมดไฟจะไม่มีเงินทองใช้นะก็มองเห็นโทษไว้แล้วเราจะหาอุบายเป็นเครื่องออกจากสิ่งเหล่านั้นได้มองเห็นโทษมองเห็นโทษ จะมีวิธีไหนที่จะทำให้เราเนี่ย ให้เราใช้ชีวิตในการทำงานร่วมกับคนที่เราไม่ชอบได้อย่างปกติสุขครับ อันนี้ตอบไปแล้วเนาะอยู่กับคนไม่ชอบน่าจะบรรยายไปเรียบร้อยแล้ว สมาธิกับวิปัสสนากรรมฐานสมาธิคือความสงบ วิปัสสนากรรมฐานวิปัสสนาเนี่ยคือปัญญา กรรมฐานเนี่ยคือฐานที่ตั้งแห่งการงาน คำมันปะปนไปหมดเลยเห็นไหม สมาธิกับวิปัสสนา สมถะวิปัสสนาต่างกันอย่างไรวิธีการปฏิบัติโอเค สมาธิหรือความสงบเนี่ยก็คือการอิ่มอยู่ในอารมณ์อันเดียวเช่นการหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ไม่คิดอย่างอื่นรู้แค่ลมหายใจอย่างเดียวไม่หลุดไปคิดเลยเมื่อหลุดไปคิดปุ๊บรีบรู้ตัวแล้วกลับมาอยู่กับลมหายใจเข้าออกเหมือนเดิมนี่เรียกว่าการฝึกสติ การฝึกสติเนี่ยจะนำไปสู่สมาธิได้สติตั้งมั่นเมื่อไหร่สมาธิจะเกิดสมาธิเนี่ยมันเป็นเรื่องของฌานหนึ่งสองสามสี่ ฌานหนึ่งละนิวรณ์ห้าได้วิตกวิจารปิติสุขจะเกิดขึ้นนิวรณ์ห้าคือกามฉันทะพยาบาทถีนมิทะอุทธัจจกุกุจจาวิจิกิจฉาไอ้ตัวนี้เรียกว่ากามพยาบาทและเบียดเบียน เช่นเวลาเรากำลังนั่งสมาธิอยู่รู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกเรากำลังเรียกว่านั่งสมาธิใช่ไหมแต่ขณะนั้นมันกำลังฝึกสติอยู่ นิวรณ์ห้าห้าตัวกามฉันทะคือความพอใจในกามนั่งสมาธิก็นึกพอใจตรงนู้นกระเป๋าแบรนด์เนมตรงนี้เสื้อผ้าตรงนั้นอาหารอร่อยตรงนี้มันคิดไปเรื่อยนี่เรียกว่าคิดในสิ่งที่ชอบทั้งหมดเรียกว่ากามฉันทะ กามฉันทะพยาบาทเวลานั่งสมาธิอยู่ก็เกิดโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทมาดร้ายคนนู้นคนนี้ขึ้นมาในใจมันผุดขึ้นมาในขณะนั่งสมาธิ ถีนมิทะนั่งนั่งอยู่ก็เกิดความง่วงเหงาหาวนอน อุทธัจจกุกุจจาความฟุ้งซ่านความรำคาญคิดไม่หยุดไม่ถอยคิดอยู่นั่นน่ะแล้วก็เกิดความรำคาญขึ้นมาว่าทำไมไม่หยุดคิดสักทีวิจิกิจฉาความลังเลสงสัยในการในการที่เราเนี่ยกำลังภาวนาอยู่แสงอะไรอ่ะสีอะไรอ่ะทำไมตัวโยกทำไมตัวเบาทำไมตัวโครงเนี่ยมันสงสัยไปหมดในขณะที่ตัวเองกำลังนั่งสมาธิอยู่เนี่ยนิวรณ์ห้าต้องละให้ได้ถ้าเราดับเครื่องขวางกั้นความสงบได้ปฐมฌานจะเกิดก็จะเกิดเป็นสมาธิเกิดขึ้นได้คือตั้งมั่นเรียกว่าฌานฌานเนี่ยคือการเพ่งเพ่งในสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้มันจดจ่ออยู่กับสิ่งนั้นด้วยอารมณ์อันเดียวเช่นเกาะอยู่กับความสุขในขณะนั้นนี่ก็อยู่ในอารมณ์อันเดียว วิปัสสนาคือการเห็นตามความเป็นจริง ไม่เข้าไปแทรกแซงสภาวะนั้นแค่พิจารณาไปตามความเป็นจริงว่าทุกอย่างเนี่ยเดินสู่ความเสื่อมสลายแตกทำลายไปเป็นธรรมดา ยอมรับตามความเป็นจริงนะว่าไม่ใช่เป็นเรานะไม่ใช่ตัวตนของเรา มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมดาสิ่งใดไม่เคยมีมาก็มีมาแล้วสิ่งใดมีมาแล้วเดี๋ยวมันก็ดับไป เนี่ยเพราะมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้ย่อมเกิดขึ้นได้มีเหตุต้องมีผลตามมาเสมอเมื่อมีผลก็ต้องสร้างเหตุต่อไป เนี่ยเรียกว่าการยอมรับตามความเป็นจริงเออทุกอย่างมันเดินสู่ความเสื่อมสลายแต่ทำลายนะเราไม่สามารถยึดมั่นถือมั่นทุกอย่างว่าเป็นตัวตนจริงของเราได้นะทุกอย่างเดินสู่ความเสื่อมทุกอย่างเดินสู่ความไม่ใช่ตัวตนของเรา เนี่ยถ้าเราพิจารณายอมรับตามความเป็นจริงแบบนี้ได้เรียกว่าวิปัสสนา ถ้าจะลึกกว่านั้นก็เช่นเราพิจารณาผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกตับไตไส้พุงอาหารใหม่อาหารเก่าเป็นของปฏิกูลเป็นของเป็นมูดเป็นโคตรเป็นของที่ทนอยู่ไม่ได้ตั้งอยู่ไม่ได้ผมเราเคยดกดำในปัจจุบันวันหน้าก็กลายเป็นผมงอกผมงอกผมขาวไม่สามารถตั้งทนอยู่ได้เมื่อก่อนเราผิวเต่งผิวตึงแต่ปัจจุบันนี้เราผิวเหี่ยวผิวย่นเพราะอะไรมันเดินสู่ความเสื่อมสลายแตกทำลายไปเป็นธรรมดาเนี่ยเรียกว่าตัววิปัสสนาหรือปัญญา ต่างกันอย่างนี้นะวิธีการปฏิบัติก็คือฝึกสมถะก่อนฝึกให้ตัวเองเนี่ยมีความสงบในปัจจุบันเมื่อมีความสงบแล้วให้ไปออกด้านวิปัสสนาคือปัญญาค่อยไปตามดูตามรู้ตามเห็นไปตามความเป็นจริงว่าทุกอย่างไม่ใช่ตัวตนของเราไปตามเห็นการเกิดดับของจิตต่อไป ประมาณนี้เนาะ อันนี้น่าจะเป็นคำถามสุดท้ายเนาะ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบัญญัติไว้ว่า เมื่อตายไปแล้วจิตวิญญาณจะไปเกิดใหม่ทันที อันนี้พระพุทธเจ้าไม่ได้พูดนะ อันนี้น่าจะเข้าใจผิดวิญญาณไม่ใช่ตัวไปเวียนว่ายตายเกิดนะ ครั้งหนึ่งเนี่ยสาติเกวัตบุตรเคยเดินพระพุทธเจ้าเคยเดินพระพุทธเจ้าตำหนิ ว่าตัวเองเนี่ยไปพูดว่าวิญญาณเนี่ยเวียนว่ายตายเกิด พระพุทธเจ้าบอกว่า เธอเนี่ยเป็นโมฆะบุรุษไปเข้าใจว่า วิญญาณเนี่ยเป็นตัวเวียนว่ายตายเกิดพระพุทธเจ้าเคยตรัสกับเธอที่ไหนจงพูดมาตอบไปได้ เธอได้ยินได้ฟังจากพระพุทธเจ้าจริงไหมสาติบอกได้ยินเธอได้ยินจากไหนเธอกล่าวตู่เราได้คำไม่จริงเราไม่เคยพูดในเมื่อวิญญาณเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมอาศัยเหตุในการเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไปจะบอกว่าวิญญาณเนี่ยเวียนว่ายตายเกิดไม่ถูกต้องอันนี้ผิด เพราะฉะนั้นวิญญาณเนี่ยจะไปเกิดใหม่ทันทีเนี่ยในความหมายของเขาเนี่ยอาจจะไม่แน่ใจว่าหมายความว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดหรือเปล่าถ้าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดผิด วิญญาณเนี่ยเกิดตายตอนนี้ก็ยังเกิดตายอยู่เรามีอารมณ์โกรธวิญญาณโกรธเกิด วิญญาณพอเวลาเราโกรธดับวิญญาณความโกรธที่เข้าไปรู้แจ้งความโกรธก็ดับไปด้วยวิญญาณตายไปแล้วหนึ่งสักพักหนึ่งความสุขเกิดขึ้นวิญญาณแห่งความสุขเข้าไปรู้ความสุขวิญญาณความสุขตั้งอยู่วิญญาณความสุขดับไปอารมณ์เฉยๆเกิดขึ้นอีวิญญาณตัวนั้นดับไปแล้ววิญญาณตัวอื่นเกิดขึ้นใหม่แล้ว วิญญาณจึงเกิดดับตลอดวันตลอดคืนไม่เคยหยุดเกิดหยุดดับแล้วไม่ใช่วิญญาณตัวเดิมหมดเลยแค่วิญญาณเนี่ยเป็นแค่เพียงอะไรผู้รู้แจ้งในอารมณ์นั้นๆรู้เสร็จแล้วอารมณ์ตัวนี้ดับไปวิญญาณก็ดับตามอารมณ์นั้นไปด้วยเมื่ออารมณ์ใหม่เกิดขึ้นวิญญาณกระโดดเข้าไปรู้อารมณ์นี้แล้วอารมณ์ดับไปวิญญาณก็ดับไปด้วย จิตที่ผูกวิญญาณที่ผูกติดกับอารมณ์เรียบนั่นความเพลินตัวนี้จะเรียกว่าจิตจิตจะไปผูกติดกับวิญญาณไว้ไอ้วิญญาณเนี่ยจะไปผูกติดกับอารมณ์แนวหนึ่งแล้วผูกติดไปนานเพลินไปนานอย่างเงี้ยตัวนี้จะเรียกว่าจิตแล้วมันผูกติดแล้ว แล้วสักพักหนึ่งอารมณ์ตัวนี้ดับไปไอ้จิตตัวนี้ก็ดับไปด้วยเพราะฉะนั้นที่พระพุทธเจ้าบอกว่าที่เราถามว่าเมื่อตายแล้วไปเกิดใหม่ทันทีเนี่ยต้องใช้ว่าใช้ว่าไปเกิดใหม่สัตว์เนี่ยเป็นตัวไปเกิดไปเกิดไปตายไม่ใช่วิญญาณไปเกิดไปตายสัตว์เป็นตัวไปเกิดไปตายคืออุปทานขันธ์ เป็นตัวนำไปสู่การเกิดคือตัณหา ดังนั้นคำว่าเกิดใหม่ทันทีใช่ไหมใช่ตายแล้วเกิดทันที อยากทราบว่าทำไมหลังจากตายไปแล้ว สามวันเจ็ดวันเราจึงเห็นวิญญาณหรือจิตนั้นมาปรากฏให้เราเห็น ไม่ใช่อันนี้ก็ผิดอีกมันผิดหลายชั้น การที่เราไปเห็นวิญญาณหลอกหลอนเราสมมุติมีคนตายในห้องประชุมนี้ แล้วเป็นวิญญาณมาหลอกมาหลอนแล้วเราเดินเข้ามาแล้วเราก็เห็นวิญญาณวับวับแวมแวมไอ้ตัวเนี้ย มันไม่ใช่คนที่เขาตายในที่นั้นไอ้คนที่เขาตายที่เขาไปเกิดแล้ว เกิดในห้าคติที่ไปนรกเดรัจฉานเปรตมนุษย์เทวดา แต่คำถามไอ้ที่อยู่น่ะคือใคร ถ้ายกตัวอย่างง่ายๆก็เป็นกลุ่มของเทวดาพระพุทธเจ้าเรียกว่าอมนุษย์ เทวดาพวกนี้เป็นเทวดาที่มีความเห็นผิดอยู่ตามไหนตามเสาบ้านเสาเรือนมันอาศัยอยู่ตามทุกที่มันอยู่ตามมันอยู่ในทุกอนูที่เราอยู่เนี่ยเรียกว่าเทวดาเป็นเทวดาที่ไม่มีโภคทรัพย์ของตนเอง เทวดามีหลายกลุ่มหลายประเภทนะเทวดาที่อยู่บนสวรรค์พวกนี้เสวยสุขทิพย์วิมานทิพย์อาหารทิพย์เช่นจตุมหาราชิกาดาวดึงยามาดุสิตนิมมานดารณีปรมินนิตวัสวตีพวกนี้เป็นเทวดาชั้นกามภพ และก็จะมีเทวดาที่ละเอียดขึ้นไปอีกแต่เป็นเทวดากลุ่มรูปภพกับเทวดากลุ่มอารูปภพ พวกรูปภพก็เป็นพวกเทวดาที่มีฤทธิ์พวกพระมกายิกาเป็นพวกได้ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌานฌานสี่ฌาน พวกที่เป็นอารูปภพเนี่ยก็จะเป็นเทวดาอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นเทวดาที่ไม่มีรูปก็ผู้ที่ได้สมาธิระดับที่เรียกว่าอากาสานัญจาวิญญาณัญจาอากินจัญญาเนวสัญญานาสัญญาพวกเนี้จะเป็นอรูปคือไม่มีรูปเงียบสงบนิ่งไปไม่รับรู้อะไรกับใครเลยเงียบไปเลยในกีบเมฆไปเลยและอยู่ยาวมาก ดังนั้นเวลาที่เราเข้าใจเนี่ยเทวดากลุ่มนี้จะเป็นเทวดากลุ่มอยู่ข้างบนเราคิดว่าข้างบนยังว่าเทวดา แต่ไอตัวที่อยู่ข้างล่างเนี่ยเป็นเทวดาที่ไม่ได้ทำโภคทรัพย์ใหญ่มาเป็นเทวดาที่เหมือนแบบ สมมติก่อนเราตายอ่ะ เราเคยทำเลวทำชั่วมาเยอะแยะแต่จิตสุดท้ายก่อนตายได้คิดกุศลได้ ความลาดเอียงเทเอียงในตลอดสังสารวัฏยาวนานเนี่ยเราทำดีมากกว่าชั่วแต่ชาติเนี่ยมันชั่วมากกว่าดีแต่ตลอดสังสารวัฏที่ยาวนานหลายชาติหลายภพหลายชาติเราทำดีไว้หนักกว่า เวลาก่อนตายเนี่ยน้ำหนักของความดีมันจึงลาดเอียงเทเอียงทำให้เราเนี่ยคิดกุศลได้ก่อนตายแต่ทีนี้ไอ้โภคทรัพย์เราไม่มีในปัจจุบันตายไปดันไปเกิดเป็นเทวดาเพราะอะไรจิตสุดท้ายก่อนตายคิดกุศลได้ก็ไปเกิดเป็นเทวดาทีนี้เป็นเทวดาประเภทไหนไม่มีโภคทรัพย์ติดตัวเลยก็เลยมาเป็นเทวดาอะไรอาศัยอยู่ตามต้นไม้บ้างเขาเรียกว่าลูกเทวดา เทวดาที่อยู่ตามเสาบ้านเสาเรือนบ้างอาศัยลูกอะไรอะไรอะป่ามาป่าช้าป่าช้าที่ว่าลอมฟานเจดี อาศัยสิ่งเหล่านี้ในการอาศัยอยู่พอเวลาเทวดาพวกเนี้ยบางกลุ่มเป็นเทวดาดีเพราะเหมือนมนุษย์มีดีมีเลวถูกต้องป่ะบางเทวดาเป็นกลุ่มเทวดาพิเรนอ่ะ มันเห็นเหตุการณ์การตายในเนี้ยแล้วมันเห็นว่าคนในที่นั้นกลัวมันก็เลยอะไรแปลงกายมาให้คนคนนั้นเนี่ยเห็นแล้วก็ทำอะไรหลอกลวงทำให้เข้าใจผิดคิดว่าเป็นคนที่ตายแล้วอยู่ในนั้นแต่คำถามเทวดามันอธิบายให้เราฟังได้ไหมล่ะไม่ได้ไง เราจึงมีความเห็นผิดเข้าใจผิดคิดว่าคนที่ตายเนี่ยกลับมาหลอกมาหลอนหรือวิญญาณยังวนเวียนอยู่ไม่ได้ไปเกิดแต่พระพุทธเจ้าบอกไม่ใช่เห็นผิดนั่นคือเขาไปเกิดแล้วแล้วเขาได้อัตภาพใหม่แล้วแต่ที่เราเห็นอยู่เนี่ยเราโดนหลอกอยู่ที่นั้นเขาเรียกว่าผีหลอกมันหลอกเราจริงๆไงหลอกของจริงเลยนี่เรียกว่าหลอกดังนั้นอย่าไปเข้าใจผิดอย่าไปเกิดความหวาดกลัวต่อสิ่งเหล่านี้มันทำอันตรายแก่เราไม่ได้พระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าเราเอาสติตั้งไว้กับกายมารผู้มีบาปจะทำอันตรายแก่เราไม่ได้ อย่างนี้เนาะ เพราะนั้นหน้าที่เราก็คือศึกษาตัวนี้ให้เข้าใจแล้วเราจะเข้าใจในระบบของการเกิดการตายมากยิ่งขึ้นสุดท้าย เวลาวิญญาณมันเกิดมันตายเนี่ยมันเกิดตายอยู่กับเราตลอดเวลาเนี่ยในขณะนี้วิญญาณนั้นเกิดตายอยู่ไอ้ตัวที่มันไปไปเกิดเนี่ยมันคืออุปทานที่เรายึดมั่นถือมั่นเมื่อกายนี้มันแตกเดี๋ยวมันก็ไปหาเอากายใหม่ตามตัณหาคือความอยาก เราเกิดชาตินี้จิตสุดท้ายก่อนตายไประลึกนึกถึงหมาที่บ้านเป็นห่วงหมาก็เป็นเหตุให้เกิดสร้างการสร้างภพเกิดขึ้นภพเป็นเหตุให้เกิดชาติเมื่อปัจจุบันขณะเรานึกคิดติดตึกเป็นห่วงหมาที่บ้านจะเป็นยังไงเมื่อตายไปก็ไปเกิดเป็นอะไร ชาติหมา เพราะอะไรก็มันไปเกิดเป็นชาติไงชาติก็คือชาติของสัตว์เดรัจฉานอย่างเงี้ยภพเป็นเหตุให้เกิดชาติชาติเป็นเหตุให้เกิดอะไรชราและมรณะคือความแก่และความตายแล้วมันก็วนเวียนอยู่อย่างเงี้ยเรียกว่าสายปฏิจจสมุปบาทเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปกลับมาเกิดใหม่ตั้งอยู่แล้วก็ดับไปกลับมาเกิดใหม่อีกตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเราจึงทุกข์อยู่ในวัฏฏะสงสารนี้ไม่จบไม่สิ้น ขอให้พวกเราทุกคนเนี่ยตั้งใจในการศึกษาเล่าเรียนภาคเพียรในการศึกษาหลักคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วนำหลักคำสอนของพระองค์เนี่ยไปแก้ไขปฏิบัติที่ตัวเองอย่าไปแก้ไขคนอื่นกลับมาแก้ไขตัวเองหลักคำสอนพระพุทธเจ้าไม่ได้ยากเราฟังเนี่ยอาจารย์อธิบายวันนี้เราว่ายากไหมไม่ยากเริ่มต้นในการค่อยๆศึกษาลำดับไปทีละนิดตรงไหนสงสัยก็ถามตรงไหนไม่เข้าใจก็เรียนรู้ยิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วอย่าลืมศึกษาแล้วต้องนำมาปรับพฤติปฏิบัติให้ได้ด้วยถ้าศึกษาแล้วปฏิบัติไม่ได้การศึกษานั้นเสียเวลาเปล่าเลยไม่เกิดประโยชน์พระเจ้าจึงบัญญัติปริยัติคือการศึกษาปฏิบัติคือลงมือกระทำจริงตามการศึกษานั้นแล้วจะได้ผลที่เรียกว่าปฏิเวธคือผลจากการศึกษาและปฏิบัตินั้นจึงได้ผลจริง เราเรียนหนังสือกันมาจนเราได้มานั่งทำงานราชการอยู่ในศาลที่นี่ได้เมื่อวันนี้เราอยู่ในศาลที่นี่ได้ผลที่ได้รับคืออะไรความประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตจากการศึกษาเราเรียนแล้วลงมือปฏิบัติทำงานจนมีประสบการณ์แล้วเราก็ได้รับผลของการกระทำด้วยความสำเร็จในการมีเงินมีทองได้ตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์ตามความต้องการของเรานั่นแหละเรียกว่าการศึกษาลงมือปฏิบัติแล้วจะได้รับผลการกระทำศึกษาอย่างเดียวไม่ปฏิบัติไม่เกิดผลศึกษาลงปฏิบัติอย่างเดียวแต่ไม่มีปริยัติที่ถูกต้องการนั้นก็เปิดผลไม่ได้ดังนั้นขอให้เราตั้งใจในการศึกษาที่ถูกต้องลงมือปฏิบัติอย่างจริงจังแล้วผลที่ได้รับจะเกิดประโยชน์ต่อตัวเราเองหลักธรรมคำสอนใช้ได้กับทุกคนไม่จำเป็นเฉพาะในพุทธศาสนาแล้วหลักการคำสอนเรื่องง่ายๆแบบนี้สามารถนำมาปรับเปลี่ยนปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองได้อย่างถูกต้องแล้วจะสามารถทำให้เราดีขึ้นมีความสุขตั้งแต่ปัจจุบันใครปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรม จะอุปมาอุปไมยเปรียบเหมือนเราจะมีความสุขมากเท่ากับแผ่นดินในมหาปฐพีความทุกข์จะเหลือแค่เศษดินปลายเล็บเท่านั้นแต่ปุถุชนคนในโลกที่ยังไม่ได้สดับในคำพระเจ้าแล้วยังไม่ได้ปฏิบัติตามธรรมของพระองค์ความทุกข์จะมีมากเท่ากับแผ่นดินในมหาปฐพีความสุขจะมีแค่เศษดินปลายเล็บเท่านั้นเทียบกันไม่ได้เลยนะดังนั้นขอฝากธรรมะนี้ไว้กับพวกเราทุกคนศรัทธาอย่างอย่างลงมั่นอย่างไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าโดยส่วนเดียว ระลึกถึงพระรัตนตรัยเป็นที่ตั้งอาจารย์ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านทุกคนที่มีโอกาสในการได้ยินได้ฟังธรรมในวันนี้ขอให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาตามเหตุตามปัจจัยแห่งการกระทำของตนตั้งใจในการทำความเพียรละทิ้งอกุศลเจริญกุศลมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมใครมีความสุขดีอยู่แล้วในปัจจุบันขอให้รักษาความสุขนี้ไว้ให้ได้ยาวนานใครมีความทุกข์ร้อนสิ่งใดในปัจจุบันก็ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาเหล่านั้นไปได้ดีโดยเร็ววันตามการกระทำทางกายวาจาใจอันสุจริตของตัวเองถึงที่สุดแล้วขอให้ทุกท่านทุกคนปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมจนได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันในปัจจุบันชาตินี้ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญสาธุอนุโมทนาทุกคนนะ